เหลือเวลาอีกเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นนางเอกหน้าหวานมิน พีชญาก็จะโบกมือลาแฟนๆที่เมืองไทยชั่วคราว เพื่อเหินฟ้าไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่แดนมังกรนานถึง 1 เดือนเต็มค่ะ ซึ่งนอกจากเรื่องภาษาที่เจ้าตัวยังกังวลและฝึกพูดอยู่ทุกวันแล้ว เรื่องการกินก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ยังห่วง งานนี้เธอก็เลยวางแผนแพ็คอาหารโปรดอย่างปลาร้าสับไปเป็นเสบียงด้วยละค่ะ
อาหารจีนเขาก็จะมี signature ของเขาเขาจะมีความแบบเข้มข้นในแบบของเขาหรือ จริงๆอาหารบ้านเรามันจะเผ็ดกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ติดอาหารเผ็ดๆนะเนาะติดอาหารรสจัดอะไรอย่างเงี้ยพอไปเจอแบบอาหารที่เขาแบบ clean clean หน่อยเราก็จะแบบ ต้องมีปลาร้าอะไรมีแบบเอาแจ่วบองไปอะไรเงี้ยน่าจะเตรียมไปสัก4กระปุกใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือเป็นอาหารที่เราติด
ใช่เพราะมันก็ต้องแบบ มันเป็นปัจจัยสี่นะมันเป็นสิ่งจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ด้านพิธีกรนักเดินทางเรแมคโดนัลด์ที่ทำรายการท่องเที่ยวมานานร่วม 10 ปีก็เป็นปลื้ม เมื่อรายการที่เขาผลิตได้ต่อยอดตามฝัน เมื่อมีสถานีโทรทัศน์ในหลายประเทศแถบเอเชียมาขอซื้อไปออกอากาศค่ะ
มันไม่ได้เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อะไรอย่างเงี้ยครับราคามันก็จะมีอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ดีคือเขาได้เห็นแบบว่ารายการไทยท่องเที่ยวก็มีอันที่เข้าตากรรมการหรือว่าเข้าตาตลาด เพื่อนบ้านเราที่เอาไปฉายกันบางที่เขาผมยังไม่เห็นนะ บางที่เขาอาจจะพากย์ก็ได้แต่บางที่อาจจะขึ้นซับแต่ว่าเข้าจริงเราพากย์ อาจจะได้อรรถรสประมาณนึงหลังๆก็เริ่มมีคนเขียนมาแล้วแต่แบบว่าฮ่องกงมาเก๊าชอบมากอะไรเงี้ย
ส่วนซือเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดาก็สะบัดบ๊อบใส่หลังมีคนวิจารณ์เธอในอินสตาแกรมว่าอ้วน ซึ่งเจ้าตัวได้ตอบกลับแบบขำๆไปแล้ว แต่ก็ยอมรับว่าพยายามลดน้ำหนักอยู่ ไม่ใช่เพราะอยากเอาชนะคำสบประมาท แต่เพราะเธอและสามีเตรียมเปิดฟิตเนสราคากว่า 10 ล้านบาทอยู่ค่ะ
พรีเซนเตอร์เองเขาก็ต้องดูเจ้าของปะ อย่างเช่นคุณเปิดสถาบันลดน้ำหนักแต่คุณอ้วนมากใครจะเชื่อ คือพี่สังเกตดูพี่จะลดเป็นงานๆ คือช่วงที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาพี่ประกาศว่าพี่จะไม่ใส่ชุดว่ายน้ำอีก พี่ก็เลยขี้เกียจไงพี่ไม่เคยชั่งน้ำหนักนะเอาจริงๆแล้วอ่ะพี่จะชั่งเป็นระยะเท่านั้นเองเพื่อสุขภาพของพี่ แต่เพียงแต่ว่าพี่จะดูแค่ใส่ชุดว่ายน้ำสวยคือจบ คราวนี้คงเป็นชุดกีฬามากกว่า เพราะว่าเราเปิดฟิตเนสไง
ส่วนข่าวบันเทิงต่างประเทศ นักร้องสาวรีฮันนาเปิดตัวน้ำหอมกลิ่นใหม่ Ri Ri ที่นิวยอร์กท่ามกลางกองทัพแฟนคลับที่แห่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลามค่ะรีฮันนาบอกว่าเธอตั้งใจออกน้ำหอมใหม่ 3 รุ่น ประเดิมด้วย Ri Ri ที่เธอบอกว่าให้ความรู้สึกสนุกสดใสแล้วก็เปี่ยมเสน่ห์ นอกจากนี้รีฮันนายังเตรียมฉลองครบรอบ 10 ปีบนเส้นทางสายดนตรี ด้วยการเดินหน้าทำอัลบั้มชุดที่ 8 ซึ่งทยอยเข้าห้องอัดไปแล้ว และจะได้ฟังกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ส่วนนางเอกสาวเอ็มมี รอสซัมก็มั่นหมายกับแฟนหนุ่มผู้กำกับแซมเอสมิลแล้ว เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังคบหาดูใจกัน 2 ปีค่ะ โดยทั้งคู่พบรักกันกลางกองถ่ายหนังเรื่อง Comet ที่แซมกำกับและเอมมี่แสดงนำซึ่งฝ่ายชายประกาศข่าวดี นี้ผ่านทวิตเตอร์ว่าข่าวดี
Modern form of expression for young people.
ที่สุดสำหรับเขาคือการที่เอมมี่ตอบตกลงแต่งงานด้วยนั่นเองค่ะ